Lamphun Property สวัสดีครับ สำหรับในคลิปนี้เราก็มีที่นาสวยๆ อยู่ไม่ห่างไกลจากตัวเมืองมาก มาแนะนำกันครับ สำหรับที่นาแปลงนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลทากาศอำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูน ด้านหน้าจะติดกับถนนคอนกรีตที่เชื่อมระหว่างหมู่บ้าน สามารถขับรถยนต์เข้ามาภายในแปลงที่นี้ได้เลย ถนนจะเป็นดินบดอัด จะอยู่ในโฉนดของแปลงนี้ด้วยครับ สำหรับที่นาแปลงนี้จะมีวิวเขาล้อมรอบ เป็นวิวหลักล้านเลยครับ สำหรับที่นาแปลงนี้ยังไม่มีไฟฟ้าแล้วก็ประปา แต่ในอนาคตจะมีไฟฟ้าเข้ามาแน่ๆครับ เพราะว่ามีโครงการมาแล้วที่จะเดินเสาไฟเข้ามาตรงบริเวณนี้ ส่วนในเรื่องของน้ำนี่สามารถเจาะบาดาลก็ได้ เพราะว่าเป็นบาดาล น้ำตื้นครับ แล้วก็จะมีคลองชลประทานเดินมาอยู่ใกล้ๆที่แปลงนี้ สามารถดึงน้ำขึ้นมาใช้ได้เลย ข้อดีอีกอย่างของแปลงที่นี้ก็คืออยู่ใกล้กับแหล่งชุมชนครับ ยังมองเห็นหลังคาของเพื่อนบ้านอยู่ใกล้ๆได้ และแปลงนี้ก็ถือว่าราคาถูกมาก ในส่วนของราคาผมจะบอกไว้ตอนท้ายคลิปครับ แล้วก็สามารถซื้อขยายเพิ่มได้อีก ในส่วนของที่ดินแปลงข้างที่นาแปลงนี้ ก็จะมีบ้านคนอยู่ กระจายล้อมรอบครับ ทางด้านหน้าแล้วก็ด้านข้างซ้ายขวา บ้านแถวนี้ก็จะใช้บาดาล submerse ใช้พลังงานโซลาร์เซลล์ครับ นี่ครับที่ล้อมรั้วอยู่นี่ก็จะเป็นแปลงของเพื่อนบ้าน ในส่วนของถนนด้านหน้านี้สามารถเข้าออกได้หลายทางครับ จะมาจากทางหมู่บ้านต่างๆได้ถึง 4 ทิศทางเลย ในส่วนตรงบริเวณนี้ก็จะเป็นที่ดอน น้ำไม่ท่วมครับ ก็เหมาะแก่การทำเกษตรทำฟาร์ม ทำบ้านสวนครับ หรือจะทำเป็นโคกหนองนาก็ได้ สำหรับในส่วนของการเดินทาง แปลงนี้ก็อยู่ไม่ไกลจากตลาดสดทากาศครับ ห่างเพียงแค่ 2 กิโลเมตร ห่างจากที่ว่าการอำเภอแม่ทา 18 กิโลเมตร ห่างจากตัวเมืองลำพูน 27 กิโลเมตร และห่างจากสนามบินเชียงใหม่ 56 กิโลเมตรครับ สำหรับในส่วนของดินที่นี่ก็ถือว่าเป็นดินที่ค่อนข้างดี สามารถปลูกพืชผลทางการเกษตรให้ผลดีครับ ในส่วนตรงบริเวณนี้จะเป็นท้องนาพื้นที่โล่งครับ อยู่ถัดออกมาจากหมู่บ้าน จะมองเห็นถนนอีกเส้นหนึ่งที่เป็นทางเข้ามาแล้วก็มองเห็นบ้านคนนี่ครับ ตรงนั้นก็จะมีในส่วนของเทศบาล และก็มีหมู่บ้านอีก2หมู่บ้านครับ สำหรับในส่วนของชุมชนและร้านค้าที่อยู่บริเวณใกล้เคียง ก็ห่างจากที่แปลงนี้ประมาณ 2 กิโลเมตรเท่านั้นครับ และในส่วนของเซเว่นอีเลฟเว่นก็ห่างอยู่ประมาณ 3 กิโลเมตร สำหรับในส่วนของรูปทรงที่ดินแปลงนี้จะเป็นลักษณะคล้ายๆกับถุงครับ หรือที่เรียกว่าที่ดินทรงถุงทอง สำหรับในส่วนเอกสารสิทธิ์ของที่ดินแปลงนี้ จะเป็นโฉนดครุฑแดงนส.4จ เนื้อที่ทั้งหมด 20 ไร่เศษครับ สามารถที่จะขยายเพิ่มได้อีกในอนาคต ตรงบริเวณแนวต้นไม้สูงๆที่อยู่บริเวณท้ายที่นี้ก็จะเป็นคลองชลประทานครับ ในช่วงนี้ทางอบจ.จังหวัดก็ได้มีการทำท่อเป็นคอนกรีตทั้งหมดครับ เพื่อส่งให้เกษตรกรได้ใช้น้ำ ช่วงนี้ในการทำฟาร์มเชิงท่องเที่ยว แล้วก็เกษตรอินทรีย์กำลังมาแรงครับ จะขุดเป็นโคกหนองนา ทำเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจก็ได้ครับ แปลงนี้ก็เหมาะที่จะทำเป็นสวนเกษตรหลังเกษียณก็ได้ครับ จะทำเป็นแบบปลูกพืชสวนผสม หรือจะปลูกแบบเชิงเดี่ยวก็ได้ครับ ขุดสระประมาณสัก1ลูก ไว้ตรงกลางแปลงที่เพื่อกระจายความชุ่มชื้นให้กับต้นไม้ภายในสวน แล้วก็เลี้ยงปลาปลูกพืชพันธุ์ต่างๆ เพื่อทำเป็นหลุมหลบภัยเหมือนตอนที่เกิดโควิดครับ เราจะได้มีอาหารไว้สำหรับบริโภคภายในครอบครัวของเราเอง ในช่วงหน้าฝนที่กำลังปลูกข้าวใหม่ๆนี่ ตรงโซนนี้จะเป็นสีเขียวทั้งหมดนะครับ มองเห็นแล้วจะรู้สึกสดชื่นสบายตามากครับ ในยามที่เรามองเห็นวิวนาข้าว โดยเฉพาะช่วงที่ข้าวออกรวง สำหรับที่ดินแปลงนี้ท่านเจ้าของได้ตั้งขายไว้ในราคาไร่ละ 130,000 บาทครับ ถือว่าถูกมากๆเลยสำหรับที่ดินแปลงนี้ ซึ่งหายากแล้วนะครับ โดยเฉพาะที่นาไม่ไกลจากเมืองมากแบบนี้ ท่านใดสนใจก็ทักมาได้ตามเบอร์ที่อยู่ในคลิป 0617945415 ผมอาร์ตครับ อย่างที่ผมเรียนไว้ในตอนแรก ท่านสามารถซื้อขยายเพิ่มได้อีกครับ หากอยากได้พื้นที่มากขึ้น สำหรับท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้แล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยครับ ท่านจะได้ไม่พลาดชมคลิปที่ดินสวยๆแปลงต่อๆไปขอบคุณครับ